ครับน่าจะเป็นแก้วห้อนนั่นแหละที่เบิ่งคลิปมานี่ครับรสเด็ด อันนี้ฉีกแล้วครับ ภาษาลาวเขาเอ่นว่าเอ้าไปทางไหนวะเดี๋ยวไปหาอีกเครื่องนึงก่อน <laughs> นี่ผมฉีกเมื่อกี้นะครับนี่แจวเสสวม อ่านพี่เขาขอโทษนะครับ แต่ว่าในคลิปก็บอกว่าแจวเฉฉวน มันเป็นน้ำจิ้มนะครับนี่ อันดับแรกใส่น้ำจิ้มลงไปเลยครับ
อืมทำไมไม่ใช้กรรไกร
เอาเอาคนมาถ่ายมันก็มาจุ่มให้กูตัว เอามีดเอามีดครับความสะอาดนะครับเนาะโอ้มันมีบ่อนอันนี้อยู่ นี่โอ้โหมันเป็นแก้วครับเอาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆต้มน่าจะเป็นน้ำอืมเอาไปใส่ครับเครื่องปรุงเพราะว่าน้ำมันนี่เป็นแสบแล้วอู้อืมนี่ครับ เดี๋ยวใส่เนื้อก่อนไปเอาเนื้อก่อนครับมื้อนี้เขาเป็นหมูบดครับมื้อนี้เอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆเลยมันคือจะเสียบว่ะผักบุ้งผักบุ้งแก้วครับเขาใส่เป็นตอนเลยอีกจักหน่อยครับอืม
อืมใส่ทั้งอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาไปให้ใส่จังไดสั่นนะกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็บ่กินพอแล้วโอ้ยแต่เสียบิลีอืมชิมมึงก่อนเป็นไงอะสวัสดีครับสวัสดีคนเบิงทุกคนครับฟังไทยฟังลาวละกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรสวัสดีครับสวัสดีคนเบิงเบิร์ดสุบูทุกคนครับบอกว่าแต่ฟังไทยฟังลาวละกะ
ไม่ใช่
คนทำสคริปต์เลยสวัสดีครับสวัสดีผมหนุ่มหนามนคนสองจอมครับสำหรับคลิปนี้ก็ก็ขอแสดงความเสียใจครับทางตลาดช่องจอมนะครับของประเทศไทยกัมพูชาที่มันเป็นแหล่งค้าขายนะครับเนาะไฟไหม้สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นก็โอ้เสียหายหลายเติบแล้วครับก็แสดงความเสียใจครับเจ้าของตึกที่ไฟไหม้นำเด้อครับจะได้ก็สู้ต่อไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับมากินสุกี้ลาวกันเลยครับหลังจากเฮ็ดกันมาแล้วแต่ว่าเถียงกันจังหน่อยนึงนะครับผู้ใหญ่ใจดีปัญหามากขอบคุณหลายๆเด้อครับชิมกันก่อนเป็นน้ำน้ำจิ้ม อืม กลิ่นมันจะออกไปทาง ไปทางงัวจังหน่อยหนึ่ง อือหือเสียพูดต้องถือ ถือโยกครับ ทำนี่กระแสแล้วครับ อืม อือหือ ขออยากกินก่อนนะครับ ไปเลยนะครับหนุ่มหนามนคนช่องจอมบ๊ายบาย